จุดเด่นของการลดความอ้วนโดยการกินแป้งต่ำนะครับ ข้อที่หนึ่งคือการที่เราเนี่ยสามารถลดความอ้วนไปพร้อมกับการที่มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยอย่าลืมนะครับ คอนเซปต์ของเขาคือการที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงในมื้อที่ไม่จำเป็นอย่างเช่นมื้อเย็นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาห้ามกินโปรตีนห้ามกินผักนะครับไม่ใช่นะครับงั้นเราสามารถกินโปรตีนกินผักใบเขียวนะครับหรือผักแป้งต่ำได้ตามปกติดังนั้นเราจะไม่ขาดสารอาหารแต่ผอมลงครับข้อสองคือมันสามารถลดไขมันที่ชื่อว่าไตรกลีเซอไรด์ได้ด้วยหลายคนเจาะเลือดมาไขมันไตรกลีเซอไรด์เกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับผมอยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงไขมันไตรกลีเซอไรด์ก็จะลดลงแต่ใช้เวลาประมาณสามเดือนแล้วค่อยไปเจาะเลือดซ้ำนะครับข้อที่สามนะครับคือลดน้ำตาลในเลือดด้วยตรงไปตรงมาน้ำตาลในเลือดเกิดจากการกินดังนั้นถ้าเราลดข้าวลดแป้งมันก็คือการลดน้ำตาลทางอ้อมไปด้วยลดข้าวลดแป้งน้ำตาลก็ทำให้น้ำตาลลดลงแต่ใครก็ตามเป็นเบาหวานนะครับกำลังกินยาเบาหวานอย่าเพิ่งตัดข้าวแป้งน้ำตาลนะครับให้ลดลงช้าๆแล้วปรึกษาคุณหมอประจำตัวเพื่อเราจะสามารถ ปรับยาลดลงไปพร้อมกับการคุมอาหารนะครับอนาคตเราอาจจะมีสิทธิ์ที่จะหยุดยาได้ก็ได้แต่ควรปรึกษาแพทย์นะครับข้อที่สี่นะครับคือมันช่วยลดโอกาสการที่มะเร็งจะกระจายตัวนี่เป็นข้อดีนะครับหลายหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมะเร็งเนี่ยมันกินอาหารจากอะไรปกติมันเปลี่ยนน้ำตาลไปเป็นพลังงานอยู่แล้วแต่มันมีความสามารถในการเปลี่ยนน้ำตาลเป็นพลังงานได้ช้าดังนั้นถ้าเราไปตัดแป้งกับน้ำตาลของเขาลงในบางมื้อมันก็เลยทำให้เขาโตช้านี่คือผลจากงานวิจัยนะครับแต่อย่างที่บอกครับวิธีการนี้ยังเป็นแค่การรักษาร่วมกับวิธีการหลักนะครับดังนั้นใครเป็นมะเร็งก็ต้องรักษาด้วยมาตรฐานนะปรึกษาแพทย์ก่อนว่าจะทำวิธีการลดแป้งกับน้ำตาลด้วยคุณหมอเห็นด้วยไหมก็ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับข้อที่ห้าคือใครที่เป็นไขมันพอกตับนะเวลาที่เราลดข้าวแป้งน้ำตาลลงร่างกายบอกว่าเฮ้ยพลังงานหลักข้าวแป้งน้ำตาลไม่พอก็เลยดึงไขมันที่ตับและไขมันสะสมตามส่วนต่างๆออกมาใช้เป็นพลังงานทำให้มีงานวิจัยนะครับของคุณเดวิดนะครับทำงานวิจัยปี สองพันเจ็ด บอกว่าเขาสามารถนะครับดึงไขมันออกจากตับเนี่ยแล้วทำให้ไขมันในตับลดลงได้นะอาจจะใช้เวลา สามถึงหก เดือนนะครับควบคู่กับการออกกำลังกายด้วยนะงั้นดีใจด้วยสำหรับใครที่เคยตรวจเจอว่าเป็นไขมันพอกตับแต่นะครับต้องไม่ใช่เกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบและไม่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะครับสามารถลดไขมันพอกตับโดยการลดแป้งกับน้ำตาลที่เกินความจำเป็นในแต่ละวันนะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับส่วนใครก็ตามนะครับบอกว่าเฮ้ยกลัวแบบร่างกายโทรมผมแนะนำครับถ้าเราบอกว่าเราขาดวิตามินซีวิตามิน บี แล้วก็ไปหาอาหารเสริมกินก็ได้หรือใครบอกว่ากลัวขาดคอลลาเจนผิวจะเหี่ยวก็ไปกินคอลลาเจนหรือไปกินโปรตีนจากอาหารอย่างอื่นเสริมก็ได้นะครับถ้าใครอยากดูที่ผมกินอยู่นี่กินหมดไปแล้วนะเป็นคอลลาเจนผสมวิตามินนะเป็นออร์แกนิกด้วยแล้วก็พี่สาวผมทำให้ผมก็เลยเอามาใช้กับตัวเองกินเองนะครับแล้วก็ใช้กับไข้คลินิกก็พิมพ์คำว่าคอลลาเจนเพื่อดูสูตรได้จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อคอลลาเจนแบบออร์แกนิกนะครับแล้วผสมวิตามินเข้าไปเนี่ยพี่สาวผมเขาใส่อะไรไปบ้างนะครับเป็นเคล็ดลับที่ทุกคนสามารถเลียนแบบแล้วก็ไปหาซื้อตามร้านข้างนอกได้นะครับที่มีสูตรคล้ายๆกันพิมพ์คอลลาเจนไว้ครับแล้วเดี๋ยว Facebook ส่งลิงก์ให้รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนลดความอ้วนแบบลดแป้งลดน้ำตาลแบบมีความสุขผอมลงแล้วก็สุขภาพดีนะครับสวัสดีครับ